ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอาทิเสสติฉุดโท อันว่าร่างกายของเรานี้เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมิช้ามินานก็จะนอนทับเนื้อปฐพีจริงแท้อเปตะวิญญาโนนิรัตถังวะคริงครังอันว่าร่างกายของเรานี้ครั้นปราศจากวิญญาณแล้วย่อมไม่เป็นที่ปรารถนาของใครๆเป็นสิ่งที่หาประโยชน์มิได้โดยแท้ประดุจท่อนฟืนที่เขาทิ้งไปฉะนั้นแล กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอโหสิกัมมังโหตุ กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นลูกหลานญาติมิตรพี่น้องและท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ณที่นี้ จะได้เคยล่วงเกินต่อแม่อุ้ยตาลทาแก้วและจะได้ล่วงเกินต่อนางสาวปริตาอินทวัง จะด้วยกายด้วยวาจาใจก็ดีทั้งในอดีตและปัจจุบันทั้งต่อหน้าและลับหลังข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นลูกหลานและญาติมิตรและท่านผู้มีเกียรติในที่นี้ก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันและขอดวงวิญญาณของแม่อุ้ยตาลทาแก้วและดวงวิญญาณของนางสาวปริตาอินทวังจงไปสู่สุคติภพชั้นพรหมวิมานตามที่ท่านปรารถนานั้นด้วยเทอญอนิจจังมัตตกังชาเปมิ ทุกขังมัตตกังชาเปมิ อนัตตามัตตกังชาเปมิหังอัคคิโชติงสริระโตสังเวลานุเวลังสปะปาปังวินาสันตุอัคคิโชติงสริระโตสังเวลานุเวลังสปะปาปังวินาสันตุอัคคิโชติงสริระโตสังเวลานุเวรังสปะปาปังวินาสันตุ
ท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณพ่ออุดมสุภาศรีครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อดวงคำทาแก้วครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากอดีตท่านผู้ช่วยเกตเกเย็นครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อศรีศักดิ์มองเป็งครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อศรีธรสุภาศรีครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อสงัดประเสริฐครับหมู่ที่หนึ่งครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อบุญยังชัยกาวินครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่ออินพันธุรีหมู่ที่สิบหกครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อแก้วคุณนาครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อจิตศิริเทพครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณพ่อจรุชชัยกาวินครับ จรุชชัยกาวินทรนะครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อบรรจงกุณาครับเอออินเปงครับโทษครับ พ่อบรรจงอินเปงนะครับประธานผู้สูงอายุหมู่ที่สิบเก้าครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อทองดีสิริโสตครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากพ่อทาบางเงินครับบ้านปลาไหลบ้านดูครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจาก พ่อสวัสดิ์สิทธิวงศ์ครับบ้านห้วยเจริญครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจาก หลวงสนิทแห่งคำครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณแม่ถนอมสุวรรณครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณแม่พนิดาบางเงินครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณประสิทธิ์สมประสงค์บ้านดอยกิวครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณอิทธิภาพชุมมงคลครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณวีรชัยอินแปงครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อไปขอได้รับเกียรติจากคุณแม่บัวลอยเกิดศรีพันธ์ครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านต่อ
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับทางเจ้าภาพต้องกราบขอบคุณนะครับทางท่านผู้ทรงเกียรตินะครับจำนวนหกสิบกว่าท่านที่เป็นตัวแทน ครับรอสักครู่นะครับขอได้นำร่างขึ้นบนก่อนนะครับ และเราจะได้นำร่างของนางสาวปริตา เข้ามานะครับ
บอกขันนั้นไหม
แขกผู้ทรงเกียรตินะครับ เป็นตัวแทนของลูกหลานญาติพี่น้องทั้งหมดทอดผ้าไตรบังสกุลตั้งแปดชุดนะครับ ยืนนั่นเดียวกันหมดนะครับ แปดท่านนะครับคือหนึ่งลูกนะฮะลูกและก็หลานนะครับ ครับมาแปดท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้ นะครับ ทางท่านผู้ทรงเกียรติที่มาพร้อมครับ นะครับ สาวหลานของนางสาวบริดานะครับบริดานะครับได้พักสักครู่ก่อนก็ขออนุญาตในการทอดพระไตรส่วนการส่งล่างนั่นจะทำพร้อมกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ทำไตรชุดที่หนึ่งทางเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากประกำนันพัฒน์นามวงศ์ครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่สองนะครับ ขอได้รับเกียรติจากแม่กำนันอธิเจรีนามวงศ์กำนันตำบลแม่กระต้มครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่สามขอได้รับเกียรติจากท่านรองนายกเจิดศักดิ์สิงห์สุขรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่หนึ่งครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่สี่ขอได้รับเกียรติจากคุณพิรินพิรุณนะครับโทษครับพิรุณศิริลักษณ์นะครับประธานสภาเทศบาลนางแรครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่ห้าขอได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการพิทักษ์ชัยปานครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนแม่กระต้มหลวงครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่หกผมขอได้รับเกียรติจากท่าน พ่อครูอุดมมั่งเงินครับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กระต้มครับ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านที่เจ็ดผมขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ไพบูลย์ต่างใจครับ ข้าราชการบำนาญในส่วนกระทรวงศึกษานะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่กระต้มครับ ปิดท้ายผ้าไตรบังสกุลผมขอได้รับเกียรติจากคุณสุริยะเวชพิทักษ์จากกรุงเทพมหานครครับ ครับ แปดท่านด้านล่างครับเลยครับเพราะอากาศมันร้อนนะครับ ให้นบนำ ลูกหลานครับเลยครับ ครับเมื่อเอาได้รับเกียรติจากท่านหรือคุณสุริยะนะครับเป็น
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ขอทุกท่านได้พนมมือนะครับ
อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข ปินาสัมภามิสุปาริมิสาธิกาตังนิตายสถานะโสอุปกปปติโสยติสัมโมทายามิตัสสิโสเอตนะพุทธะสัพพุรานะปะราชาภิกุณังมโนปฏินัง นาปฏิลานะปะตัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพสังขาราอนิจจาติสัพเพสังขาราทุกขาติสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายะปัสสติอะถะนิพพินทติ ทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายสรรพสัตว์ทั้งหลายจะต้องเป็นอย่างนี้และพวกเราทั้งหลายก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่มีผู้ใดจะล่วงพ้นจากความตายไปได้ ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำกรรมอันไม่ดีไว้ต่อท่านผู้ตายจะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมดังนั้นก็ดีทั้งอดีตปัจจุบันทั้งต่อหน้าและลับหลังอันด้วยเจตนาก็ดีด้วยไม่เจตนาก็ดีขอ ให้ดวงวิญญาณแม่อุ้ยตาลทาแก้วจงมีเมตตากรุณาได้ยกโทษ และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า ขอแม่อุ้ยตาลทาแก้วไปสู่สุคติที่ ในสัมปนะด้วย เดี๋ยวลาแล้ว เราว่างั้นลงมาก่อน นี่เขาถือว่าขอขมาแม่ละภาวะก็ได้ยากเนาะ ครับ
ม้วนม้วนเจอค่ะ ลงตั้งหน้าอ่ะ
แล้วก็นะครับเขายังบัจใจได้สวดเพลิงอย่างเดียว นะครับ ยิบตัวนะครับเหรียญนะครับดอกไม้จันทร์พออายุตัวเนอร์ ครับ อพอโต๊ะวางเซ็ตนะครับท่านจะ วางเนาะนะครับนะท่านจะนะครับเอาดอกไม้จันทร์ตั้งเพศนะครับ นะเดี๋ยวขอวางของที่ระลึกกัน ผู้ช่วยเอาไปติดเออติดไปหน่อยนะครับ ครับ ครับผมขอได้รับเกียรติจากนะครับ คุณณัฐพรนะครับมหาไพบูลย์พาณิชย์จังหวัดนะครับวางดอกไม้จันทร์อันนี้ก่อนนะครับพร้อมคณะครับ พร้อมคณะเลยครับ ครับ พ่อกำนันครับพ่อกำนันมาทั้งเพศเลยครับอ่าพ่อตังปุ้นทยอยไปปุ้นแล้วนะครับ คุณณัฐพรหยิบเลยนะครับอ่ะ อ๋อจะฮื้อเป็นยิบเองแหละพี่น้อยแหละอ๋อ อ๋อเดินสองฟังแล้วยิบของที่ระลึกเลยนะครับรางวัลเดียวอยู่ โอ้โหอ่ะ เนี่ยพอเราปิดเขียนแปดแปดมาได้เนี่ย อ่าแล้วกลับมา ไผ่ได้อายุวิตาแหนไผ่ได้อายุน้องพัด อายุติดติดดอกไม้จันทร์นะครับไผ่ได้อายุน้องพัด ปาริตาไผ่ได้อายุเนื้อพอติดดอกไม้จันทร์ด้วยนะครับตั้งสองล่างนะครับ ตั้งวิตาล แล้วก็น้องปาริตา ของวิตาลนะออกไปละหนึ่งรางวัล นายพอเหรอ เออน้องนายพอพออายุพี่
ไปจะไปเข้ามาขวาง มันจะลงทำไม
อ๋อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ของนี้ขอบคุณครับ อ่า ท่านจะกดสวิตช์ซ้ายมือท่านก่อนนะครับเพื่อ ส่งร่างของแม่อุ้ยก่อนนะครับ กดเลยครับกดเลยครับ โอเคครับ ครับ กดขวามือเลยครับ ยิงเลยครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ที่ ที่ยิงนะครับที่ยิงเนี่ย กดครับกดครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับท่านเรียบร้อยแล้ว ไปแล้วครับ